สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube ที่ช่องระน้อยลำเพลิน Official นะครับ พอดีเลยบ่ป๊อบ
แม่รู้ก่อน บ่กล้าไล่
พอดีเลยบ่
มันจะน้ำตาลมากเนี่ย
ฮะ
ก็ลดหุ่นอยู่
เอาแล้วน้ำแน่สัน สบายดีพี่น้องช่องทางเดิน
มันก็จังสิลดลง แต่ว่ามันขึ้นมาคือเก่าแล้ว
ไปคุณนาย คุณแม่มากินข้าว โอ้ย
อุ้ย สาวสวยหุ่นดี เซ็กซี่มาก <laughs> ไปไสคือโบกมือแต่เช้า เอ้ย หยังกินก่อนเมื่อวาน ว่าได้มา ย่างมาเลย
พะแนงหมู
โอ้ย เลิศ
ไก่ทอด
ไก่ทอด อุ้ย คือหลาย
ไก่ทอด 10 กิโลไปขี้กลับมาหมด
อู้ คือได้หลายอย่างแท้มื้อนี้ คือได้หลายอย่างแท้
เวลามันจ่อเนาะ ว่าเฮ็ดเที่ยงบัดนี้ เฮามาฮอดบ่าย มันก็เลยรวบเป็นสองคาบ แม่หนุ่ยไปเข้าห้องน้ำ ทอดไก่ไว้ 10 กิโล ไปห้องน้ำกลับมา
มื้อนี้วัตถุดิบ มื้อนี้วัตถุดิบมีบ่วัตถุดิบ
โลกเก่าคือเก่า
โลกเก่าคือเก่า โอ้ย ไก่ 10 โลบ่
เมื่อวานเนี่ย ไม่ วันนี้ อุ้ย เราเยอะ
ไม่ หมายถึงว่าแลงเนี้ย
แลง ถ้าตอนแลงเราเป็น ถ้าเป็นผักเราใส่เนื้อ 10 กิโล
เออ
ถ้าไม่มีผักเรา 20 กิโล คาบเดียวเด้
เออ อย่างสั่นตัว อย่างสั่น
กินหลายจนขาเป๋เลย
<laughs>
กินไก่ มันปะ
เอ้า อัน ในสัญญาก็บ่บอกว่าห้ามเอาไก่นะ ก็บ่ว่าเนาะ เขาจะลงเวที ไฟแรง เจ๊นุ้ยโภชนา เหมือนเดิม ลูกสาวพ่อใหญ่แหลม โอ้ย มันสดหยังเนาะ มาเบิ่งยากแท้เนาะ มันหนาวกว่าบ้านกว่าเมืองเขาซะเนาะ
บ่ บางแลงมันหนาวเด้พี่ละ
กูก็พออยู่อยู่เนาะ
บ่ ตอนเตยลาก็หนาวเด้ ตอนแรกว่า
บ่หนาวดอก มันเย็นนิด
ๆ แม่น แต่มันมีลมมานำบ่ โอ้ แม่นอันนี้โลด
บ่ มันบ่หนาวดอกส่ำนี่ อุ้ย ชุดนี้อีกแล้วอ่ะ
ชุดนี้หยัง เอาหัวแต่ใส่
หัวแต่ใส่อีหยัง อาทิตย์หนึ่งใส่ห้าเทื่อพุ้น โอ้ย
เขาเสียสภาพมันยังหลายแท้ เอามาหลายก็ไม่หมดเก็บไว้
เอามาตัวเดียวนี่บ่ซั่น <laughs> เอามาสามสี่ตัว แหมเอ้ย
เอามาตัวเดียวเป็นบาท ใส่จะได้ไม่เอาตัว ไอ้เอ้ย ไอ้ที่เบาอ่อน เอาเลขมาให้
ถืกบ่
มันออก 85 มาให้ 82 ค่ะ ก็เลยบ่ได้ผัวหน่อยค่ะ
เกือบมันได้บ่ เอ้า ลูกอยู่เป็นหมู่อยู่แต่พ่อมื้อนี้ วันนี้เนาะ ลูกวันนี้ก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ ลูกใด โอ้ ลูกแก้ม ลาวมาผู้เดียวเด้ แล้วโตนลาวเนาะ ป๊าด โอ้ รางวัลหนึ่งในมาแรง มาม้า จากมาม้าติ๊กตอก อ๋อ
มามีติ๊กนา
อ๋อ มามีติ๊กนา
ติ๊กนา
เอ้ย กูอ่านเป็นติ๊กตอก
ไม่รู้ชื่อ
ชื่อลาว ชื่อคนบ่มีคำแปลดอก
เพื่อนหันหน้ามานี่เพื่อน เพื่อนถ่ายหน้าปกเร็วๆ หน้าเพื่อนจะได้ไม่แล
คันมันยากมื้อใดน่ะก็เป็นโมเดลหมู่ถ่าย อย่าถ่าย
อยากถ่ายนำหมู่
ก็อย่าถ่าย มื้อใดเจ้าของดังแล้วก็ให้หมู่ถ่าย อย่าสิให้เจ้าของถ่ายหมู่
เมื่อวานหอบกระทะไฟฟ้าอยู่กับถ่าย
เออ
เดี๋ยวก็ได้ค่ะ คิดมา
พูดไม่คิดไม่เฉยอยู่
คิดไม่เฉยอยู่
ว่าสิเซาถ่าย
เบิ่งผัวหลาน
เป็นโมเดล ผัวใด
เอาว่าอะไร
เออ อันนั้นมันปังอยู่แล้ว
มีผัวแล้วเหรอย่า
อันนั้นเขาปังแต่ไหนอยู่แล้ว
เลิกกันแล้วได้เป็นแม่ฮ้าง
มีอย่างนั้นละบาดมาอยู่เหลือเลยผัวสี่คนแล้ว
ตั้งหน่อยบ่
ตั้งแต่มาอยู่นี่พ่อโจให้มีผัวสี่คนแล้ว จังได๋บอกเขาว่าบ่ให้มีผัว หาแต่ผัวให้ลูกสี่คนล่ะ
คนที่หนึ่ง
ตลก
คนที่สอง
คนที่สองพระเอก คนดื้อ
คนที่สาม
คนที่สามพ่อเข็ม
คนที่สี่
คนที่สี่พี่บอ
โอเค
แขกว่ามันใช่คืนนี้ก่อนหมู่มื้อนี้เป็นจังได๋
มีผัวสี่คนแล้ว
สี่คนแล้วนะ ตะกี้วงหน่อยก็เลยเพิ่มออกข้างๆ
เออ มันสิได้ให้มันได้เพิ่มใหญ่ๆกว่านี้ล่ะเอ้ย
สาธุ ให้นำฮอยพี่ละหน่อยนะแม่ สาธุ ให้มาไล่หลายๆ คือพี่ละหน่อยนะ
ฉันกับเพื่อน
สาธุสั่น
นำฮอยอ้ายพุ่นสิว่านำฮอยฉันนี่แหละ 8 มื้อบ่ได้คนเดียวหนึ่งนี่สาธุ
นำฮอยไอ้วัดซะ อันจัง
เฮาก็ต้อง
อันจังหลายกว่าออฟเดสเต็ป สาธุ กูได้นำฮอยหมู่นะแม่เนาะ
ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณ FC
หนึ่งในแมลง รางวัลนางเอก MV
คูเปอร์นี่คือ ลูกเหรอ
ค่ะ ลูกหนูค่ะ
ไม่ใช่คูเปอร์เหรอ
คูเปอร์ค่ะ มินิคูเปอร์
โอเค เดี๋ยวนี้จะไปหาลูกสาวมาเหมือนกัน
เฮ้ย ซื้อหมามาเลี้ยงก็มีมาได้ตัวนี้
ปกติเป็นหมาไล่หมาได้พี่
กูซื้อหมามาเฮ็ด
แต่มื้อนี้บังเอิญว่าติดมาแรง เพิ่นก็เลยสมนาคุณได้เป็นมาลัยคน
โอ้ อยากได้หมาจังเลยอะ เอาหมามาทำอะไรจังเลย
มานะเด้อ ตาขี้มาไล่บักหลาย 30,000
เออ หมา อีตา อันบักตา อีตาขี้แห่งใดหลาย
บ่
โอ้ย เสียเปรียบหมู่ได้ปะ
โอ้ย กูคือ
เสียเปรียบหยัง บ่ได้ถือกล้องแม่นบ่
พ่อต่อ พ่อต่อเพื่อน พ่อลองหลายๆ
เอาต่อไปให้เปลี่ยนชุดต่อไป บาย จุ๊บจุ๊บ
เออ เออ เออ
บ่แม่นมุกเลย
คันมันล้มมาหันก็บ่เอาขึ้นมา มันจัง
เดี๋ยวพากันไปเล่นน้ำใส่ก่อน
อยู่บ้านไง บ้านศิวดลไง
โอ้โห โอ้โห
ก็เป็นกิจกรรมชายแท้อะ
พี่บาสน่ะแกเป็นเจ้าของโครงการอยู่นั่น
อะไร เอาพ่อแม่จะเป็นไงอะไรเป็นชู้เหรอ
เป็นชู้อะไรนี่เป็นตัวจริงจ้า
ทำไมไปหลอยหลังจับมือ
เอานี่เป็นตัวจริงจ้า ชะนีนั้นตัวปลอมค่ะ
มีชะนีคนเดียวด้วยนะ
เออ
ประเด็นนะ เออ หรือว่าที่จริงอ่ะก็อยากแบบว่าโดนน้ำอยู่แต่ว่าบางทรงแล้วคือแบบเป็นคนแพ้น้ำ
ฮ่า
เออ จะไปด้วยไหมล่ะวันหลังอะ
โดนน้ำแล้วผื่นขึ้นก็เลยไม่ค่อยอาบน้ำ
โอเค
แต่ฟอนบ่อาบน้ำเนาะ อ้าวหอม เป็นไง เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ย แม่แกล้งหรือเปล่า <laughs>
โอ๊ยเปียกแล้วแม่พี่ลา
วีนไหมนี่ ต้องวีนไหมนี่
ต้องมีแหละวันนี้ต้องมีการวีนกันแล้วแหละ
<laughs> ทำไมทำแบบนี้
แจ้งกันเลยว่าจะสาดน้ำสาด
เออ
ต้องมีการแจ้งกันด้วยว่าจะสาดน้ำสาดอะไรใส่นี่
แม่ต้องวีนแล้วนะ ต้องวีนแม่แล้วเหรอ
ต้องประชุมแล้วแหละว่าจะมันพฤหัสนี้ แม่จะแอบดูอะไรอ๋อ
<laughs>
วันพฤหัสต้องแอบมา
ป๋าอำนาจทำแบบนี้ได้ยังไง เออน่ะเห็นบ่ได้คอนเทนต์แล้ว หอมถึงกับวีนป๋าอำนาจทำแบบนี้ได้ยังไง
ป๋ามาเคลียร์เลย
เออป๋ามาเคลียร์เลย ป๋าอำนาจทำน้ำท่วม
บ้านเห็นไหมนี่
ดีนะป๋าไม่เทตั้งแต่ตี
เออพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ